คุณรู้จักคนเก็บขยะไฮโตโปมัสพิคอโตมัสไหม คนเก็บขยะทำหน้าที่เก็บขยะในน้ำและดูแลปลา คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าในชีวิตของเรานั้นจะถือตัวเองว่าคนเก็บขยะ แต่ทว่าตัวเขานั้นคิดว่าแค่ไปทำความสะอาดขยะพวกนั้น และชายคนนี้มักจะคิดว่าขยะของสังคมญี่ปุ่นก็คือคนพิการ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงก็คือ การวางแผนทำความสะอาดของคนเก็บขยะ ในประเทศญี่ปุ่นนั้นมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง ได้เขียนจดหมายถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า เขาต้องการเริ่มต้นวางแผนเพื่อกวาดล้างมนุษย์ โดยมุ่งเป้าไปที่คนพิการ แต่เนื้อหาในจดหมายนั้นทำให้พวกเราไปดูสิ่งที่เรียกว่าวิธีคิดที่แปลกประหลาด และนี่ก็คืออุเอมัตสึเซ คืออาชญากรที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 19 คน อุเอมัตสึเซ เกิดเมื่อปี 1990 ที่ซากามิฮาระ คานางาวะของญี่ปุ่น เมืองซากามิฮาระ เมื่อเทียบกับคนที่เป็นอาชญากรพวกนั้น อุเอมัตสึเซมีวัยเด็กที่สดใส มีสภาพแวดล้อมการเติบโตที่ดี เคยเป็นเด็กผู้ชายที่ร่าเริงสดใส และเป็นเด็กที่มีมารยาท เพราะพ่อแม่ของเขาเป็นคนที่ฉลาดและอาวุโส จึงเป็นเพราะเหตุนี้ตั้งแต่เด็กเขาจึงมีความคิดที่อยากจะเป็นครูเหมือนกับพ่อแม่ หลังจบการศึกษาในปี 2012 อุเอมัตสึเซก็ไปฝึกงานที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง และได้เตรียมตัวที่จะสอบใบรับรองคุณวุฒิครู แต่น่าเสียดายมากที่เขาทำไม่สำเร็จ เนื่องจากความกดดันในการใช้ชีวิตและการดำรงชีวิต เขาจึงได้หางานทำใกล้ๆบ้าน สถานที่ทำงานก็คือสวนดอกไม้แห่งภูเขาซึคุอิ สวนซึคุอิยามายุริ เป็นที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ สวนดอกไม้แห่งภูเขาซึคุอิ มีพื้นที่ 30,000 ตารางเมตร หน่วยงานนี้มีความแตกต่างกันไปตามคนพิการ แบ่งเป็นตะวันออกและตะวันตก มีทั้งสระว่ายน้ำและสวนภายในที่พักอาศัยนี้ นอกจากนี้ยังมีโรงยิมและพื้นที่กิจกรรมกลุ่ม สิ่งอำนวยความสะดวกก็ดีมาก แต่ทว่าหน่วยงานนี้นั้นไม่ใช่แบบที่เราคิดไว้ว่าเป็นที่พักอาศัยของคนพิการทั่วไป แต่เป็นหน่วยงานที่รวบรวมคนพิการที่เฉลียวฉลาดไว้ที่นี่ อะไรคือคนพิการที่เฉลียวฉลาดล่ะ ก็คือคนที่ไม่ได้ตั้งใจในการทำร้ายคน เช่น การกัดคน จับคน แทงคน หรือผู้ที่มีความผิดปกติที่ทำร้ายตัวเองในที่สาธารณะ ที่พบได้บ่อย ได้แก่ ออทิสติก ปัญญาอ่อน และอาการทางจิต ถ้าจะใช้คำพูดที่แทนที่แห่งนี้ก็คือ ที่ที่พวกเรามักจะเรียกว่าโรงพยาบาลบ้า เพราะว่าผู้ป่วยเหล่านี้ถ้าเกิดอาละวาดขึ้นมาจะอันตรายมากๆ เพราะด้วยเหตุนี้พนักงานที่นี่ต้องมีความพร้อม และรับแรงกดดันนี้ให้ได้ อย่างไรก็ตาม เมื่ออุเอมัตสึเซมาถึงที่นี่แล้ว 4 เดือน ก็สามารถผ่านการทดลองงานแล้วกลายมาเป็นพนักงานอย่างเต็มตัว และงานนี้เขาก็ทำไปนานกว่า 4 ปีแล้ว แต่เมื่อถึงวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ของปี 2016 เขานั้นโดนเจ้านายเรียกพบ กล่าวว่าสภาพจิตใจและค่านิยมของเขาไม่สามารถทำงานนี้ต่อไปได้อีก และเพราะเหตุนี้จึงได้ทำการไล่เขาออก ที่เจ้านายกระทำแบบนี้กับเขา ก็เพราะเนื่องจากประธานสภาผู้แทนราษฎรญี่ปุ่นได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ตำรวจได้สังเกตเห็นแล้วว่าจดหมายนี้ส่งมาจากสวนดอกไม้แห่งภูเขาซึคุอิ และคนที่ส่งฉบับนี้ก็คืออุเอมัตสึเซ และพวกเรามาดูกันว่าในจดหมายฉบับนี้เนื้อหาข้างในเขียนว่าอะไร ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร คุณโอชิมะ ซาโตโมริ ขอบคุณที่ท่านรับจดหมายฉบับนี้ ผมสามารถจัดการคนพิการ 470 คนนี้ ผมรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว และทำให้หลายคนไม่เข้าใจกับคำพูดนี้ แต่เมื่อผมเห็นครอบครัวของคนเหล่านั้นทั้งเหนื่อยและลำบาก ยังรวมถึงพนักงานในหน่วยงานเหล่านั้น ในการทำงานไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำงาน เพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจที่เลือกทำแบบนี้ก็เพื่อประเทศญี่ปุ่น และเพื่อช่วยโลกด้วย ผมตัดสินใจว่าจะเริ่มทำการตั้งแต่วันนี้ หากสิ่งนี้สามารถทำให้เศรษฐกิจโลกก้าวขึ้นไปได้ ฉะนั้นจึงจะสามารถหลีกเลี่ยงสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ นี่คือความคิดเห็นของผม คนพิการเหล่านี้ไม่นับว่าเป็นคน ไม่ต่างกับสัตว์ทั่วไป มีบางคนที่ทั้งชีวิตก็ไม่สามารถห่างจากเก้าอี้คนพิการได้ คนเฝ้าระวังปล่อยให้คนพวกนั้นไปเผชิญหน้าเองตั้งมากนัก เรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร เป้าหมายของผมคือทำความฝันนั้นให้เป็นจริง ถ้าหากคนพิการเหล่านี้ไม่สามารถปรับตัวในการใช้ชีวิตกับครอบครัวหรือสังคมได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อได้รับอนุญาตจากผู้คุมแล้ว พวกเราสามารถทำให้คนพิการเหล่านี้จากไปแบบไม่รู้สึกตัว ความดีของคนพิการเหล่านี้ จนถึงตอนนี้ผมเองก็ยังมองไม่เห็น คนพิการเหล่านี้จะนำแต่สิ่งที่ไม่ดีมาแก่สังคม จากความสามัคคีนั้น ผมมองเห็นว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ถ้าสงครามนี้ทำให้ผู้คนหายไปเยอะแล้วก็ นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยนะ แต่ถ้าคนพิการเหล่านี้เสียชีวิตแทนแล้วก็ สามารถให้ความเจ็บปวดทั้งหมดนี้กลายเป็นเรื่องเล็กเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราต้องก้าวเข้าสู่การปฏิวัติ เพื่ออนาคตของประชากรวันข้างหน้า ตอนนี้พวกเราต้องทำการตัดสินใจครั้งนี้ให้เร็วที่สุด ญี่ปุ่นควรก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่งใหญ่ คุณโอชิมะ ซาโตโมริ คุณมีภารกิจที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ดังนั้นได้โปรดบอกเรื่องนี้กับนายกญี่ปุ่นเกี่ยวกับแนวคิดนี้ด้วย นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ผมทำ หลังจากคิดอย่างจริงจังเพื่อมนุษย์ทุกคน ประธานสภาผู้แทนราษฎร คุณโอชิมะ ซาโตโมริ โปรดช่วยพวกเราเพื่อญี่ปุ่นอันเป็นที่รักของพวกเรา และเพื่อมวลมนุษยชาติ ได้โปรดด้วยเถอะ ในจดหมายฉบับนี้ อุเอมัตสึเซไม่เห็นว่าคนพิการนั้นเป็นคน ถึงกับเรียกการกวาดล้างนี้ว่าเป็นการปฏิวัติ เขาดูถูกชีวิตของคนพิการ และเลือกปฏิบัติต่อคนพิการ จนแสดงถึงสภาพจิตใจของเขานั้นมีปัญหา แต่ทว่าถ้าทุกคนเห็นข้อความที่เขาเขียนในการทำศึกในครั้งนี้ เราคิดว่าคุณน่าจะคิดว่าเขานั้นประสาทอย่างแน่นอน เนื้อหาการปฏิวัติ ผมจะใช้เวลาตอนที่เข้าเวรและช่วงเวลาที่คนน้อยลงมือ วัตถุประสงค์ในการปฏิบัติในครั้งนี้ก็มีสถานที่กักกัน2แห่ง เป็นสถานที่สำหรับคนพิการขั้นรุนแรง ผมจะใช้เชือกมัดคนที่เข้าเวรในเวลานั้น ไม่ให้พวกนั้นสามารถติดต่อกับคนข้างนอกได้ ไม่ทำร้ายคนที่เข้าเวรเหล่านี้ ผมจะทำการปฏิบัติการในครั้งนี้ให้เร็วที่สุด หลังจากที่ผมได้ทำร้ายคนพิการ 260 คนในสถานที่2แห่งนี้แล้ว ผมก็จะไปมอมตัวเอง เกี่ยวกับการดำเนินการทั้งหมดนี้ ผมมีคำขอเล็กน้อย อย่าตัดสินผมนานเกิน2 ปีหลังจากที่ผมโดนจับกุม หลังจากนั้นให้ผมไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติ ถ้าหากเป็นไปได้ ใช้วิธีการที่ทำให้ผมนั้นไม่มีความผิด ผมเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนชื่อ เตรียมทะเบียนบ้านใหม่ ใบขับขี่ พร้อมขั้นตอนและการอนุญาตเป็นต้น หลังจากนั้นผมจะไปทำศัลยกรรม และสามารถเข้าสังคมได้อย่างปกติ ผมต้องการเงินสนับสนุน 500 ล้านเยนจากรัฐบาล โปรดถือว่าเงื่อนไขเหล่านี้เป็นสัญญาระหว่างรัฐบาลกับผม ขอแค่คุณอนุมัติคำขอเหล่านี้ ผมพร้อมที่จะทำการตลอดเวลา เพื่อประเทศญี่ปุ่น เพื่อความสงบสุขของโลก โปรดช่วยพิจารณาด้วย คิดว่าคุณนั้นน่าจะยุ่งกับงานจนไม่มีเวลา แต่อยากให้คุณนั้นช่วยพูดคุยและตกลงกันให้ดี อูเอมัตสึเซ เมื่อดูแผนการนี้จบ ทุกคนคิดว่าอูเอมัตสึเซนั้นติดเชื้อแล้วใช่ไหม เขาไม่ควรที่จะโดนไล่ออก แต่เพราะว่าเขาโดนคนพิการในหน่วยงานทำงานจนหนัก และเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อโดนไล่ออกได้2 วัน เขาได้โพสต์บนทวิตเตอร์ว่า กัญชาเป็นสิ่งที่ไม่อันตรายนี่ ในวันเดียวกัน สถานีตำรวจคานางาวะได้รับรายงานว่า อูเอมัตสึเซในช่วงนี้ได้ทำการทำร้ายผู้อื่น และตำรวจก็ได้เข้าจับกุมเขาที่บ้าน หลังจากนั้นก็ได้ทำการตรวจฉี่เขา ปรากฏว่าเขานั้นได้ดูดกัญชาจริงๆ และหลังจากนั้นตำรวจก็ได้นำตัวอูเอมัตสึเซส่งเข้าโรงพยาบาลเพื่อประเมินอาการทางจิต และผลปรากฏว่าอูเอมัตสึเซนั้นเป็นโรคจิตระยะสั้น ต้องอยู่ในโรงพยาบาล2 เดือน แต่ว่าอูเอมัตสึเซนั้นตรวจร่างกายอีกครั้ง ปรากฏว่าสภาพจิตใจของเขากลับมาเป็นปกติ เมื่ออูเอมัตสึเซออกจากโรงพยาบาล หลังออกจากโรงพยาบาล เขาได้เปลี่ยนไปมาก อูเอมัตสึเซทะเลาะกับพ่อแม่บ่อยครั้ง ถึงขนาดไล่พ่อแม่ออกจากบ้าน หลังจากนั้นอูเอมัตสึเซก็ได้อาศัยอยู่คนเดียว เพื่อนบ้านบอกว่ามักจะเห็นเขาปูแผ่นพลาสติกบนถนนในตลาด เขานั้นใส่แค่กางเกงในตัวเดียวนอนอาบแดดอยู่ อูเอมัตสึเซ แฟนสาวของเขาก็บอกว่าเขานั้นบ้าไปแล้ว จึงได้รีบบอกเลิกเขา เขานั้นทำตัวแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว หลังจากนั้นวันที่ 23 กรกฎาคม อูเอมัตสึเซได้โพสต์บนทวิตเตอร์ว่า มิกนิกเกิดคดีกราดยิงเกิดขึ้น ถ้าเป็นของเล่นกราดยิงก็ดีสิ คิดดูว่ามันน่าสนุกแค่ไหน วันที่ 25 กรกฎาคม เพื่อนบ้านเห็นรถตำรวจมาจอดอยู่แถวบ้านของอูเอมัตสึเซ หลังจากนั้นมีตำรวจบางคนถามเพื่อนบ้านแถวนั้นว่า รู้ไหมว่าอูเอมัตสึเซเข้าไปไหนแล้ว แต่ตำรวจเองก็ไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น วันที่ 26 เดือนกรกฎาคม ปี 2016 เวลา 01:50 น.ก็คือก่อนเกิดคดีครึ่งชั่วโมง อูเอมัตสึเซได้โพสต์อีกครั้งมีเนื้อหาว่า ขอให้โลกสงบสุข ญี่ปุ่นที่สวยงาม และได้โพสต์รูปของตัวเองหนึ่งรูป เมื่อผ่านไปครึ่งชั่วโมง เวลา 02:20 น.อูเอมัตสึเซได้ใส่เสื้อยืดสีดำและกางเกงสีดำ ขับรถไปที่หน่วยงานสวนดอกไม้แห่งภูเขาซึคุอิ ตามกฎของหน่วยงาน ทุกคืนจะต้องมีพนักงานอยู่ 8 คน พร้อมกับตำรวจ1 นายเพื่อเฝ้ายาม ผู้พิการมากถึง 147 คน ต้องนอนในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน อุเอมัตสึเซเลือกลงมือคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์และผู้ที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ก่อน ตรงชั้นหนึ่งทั้งหมดเป็นผู้หญิงที่คอยเฝ้ายาม ชั้นสองแบ่งพื้นที่เป็นผู้ชายและผู้หญิง อุเอมัตสึเซปีนข้ามกำแพงก่อน หลังจากนั้นเขาทำการทุบกระจกหนึ่งบานจากห้องของผู้ป่วย อุเอมัตสึเซเผชิญหน้ากับผู้ป่วยที่นอนหลับอย่างไม่ลังเล เขาเอาอาวุธที่เตรียมมาทำร้ายผู้ป่วย ผู้ป่วยนั้นโดนทำร้ายโดยไม่ทันได้ระวังตัว เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที หลังจากนั้นอุเอมัตสึเซซ่อนตัวไว้ ขณะที่ตำรวจเฝ้ายามไม่ทันระวังตัว จึงจัดการกับยามได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขาทำการมัดไว้กับเก้าอี้ เขาทำเหมือนในจดหมายฉบับนั้นเลย เขาไม่ได้ทำร้ายตำรวจ เขากลับเอากุญแจที่ผู้คุมพกติดตัวไปด้วย และกุญแจดอกนี้ก็เป็นการเปิดประตูให้กับอุเอมัตสึเซได้ทำการทำร้ายคน เพราะอุเอมัตสึเซนั้นได้ทำงานที่นี่มา 4 ปี เพราะฉะนั้นเขาชินกับสถานที่เป็นอย่างมาก เขาใช้อาวุธ เขาทำร้ายคนพิการที่กำลังหลับไหลอยู่ เพราะว่ามีกุญแจ ทั้งหมดของการก่ออาชญากรรมจึงลุล่วงไปด้วยดี ในเวลาเพียง 50 นาที ในเวลาที่เป็นอิสระนี้ อุเอมัตสึเซนั้นได้ทำร้ายคนไปถึง 19 คน ทั้งหมดนี้มีผู้ชาย 9 คน ผู้หญิง 10 คน หนึ่งในนั้นที่อายุน้อยที่สุดก็เพียง 19 ปี นอกจากนี้ยังมีอีก 26 คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ทุกคนในที่นี้ไม่มีใครที่ปกติที่โดนทำร้าย คนที่โดนทำร้ายนั้นเป็นคนพิการทั้งหมด คนพิการทั้งหมดได้รับบาดเจ็บนั้น รอยแผลของทุกคนก็อยู่ตรงหน้าอก จุดประสงค์ของอุเอมัตสึเซนั้นชัดเจนมาก เขาต้องการทำร้ายคนโดยเฉพาะ เวลาประมาณตี 3ตอนที่อุเอมัตสึเซได้ทำร้ายคนแล้วนั้น เขาก็ไม่ได้หลบหนี แต่เขากลับไปที่สถานีตำรวจ พร้อมกับเครื่องมือที่ใช้ในการก่ออาชญากรรมพร้อมมอบตัว เขาไม่เพียงแต่ไม่ปกปิดและหลบหนีการก่ออาชญากรรมเท่านั้น และยอมรับทันทีว่าเพราะความแค้นที่โดนไล่ออก จึงได้ทำการแก้แค้น แต่เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่แรงจูงใจที่แท้จริงของเขาในการก่ออาชญากรรมครั้งนี้ นอกจากเนื้อหาในจดหมายแล้วนั้น ก่อนหนึ่งวันที่จะมอบตัว อุเอมัตสึเซตอนที่กำลังให้ปากคำอยู่ เขาสารภาพว่า เพราะในช่วงที่เขาทำงานในหน่วยงาน เห็นเพื่อนร่วมงานนั้นทุกข์ใจเป็นอย่างมาก และการที่ทำงานดูแลคนพิการเหล่านี้ไม่มีที่สิ้นสุด เขารู้สึกว่านี่เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของสังคมอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงคิดที่อยากจะทำร้ายคน เขามีจุดประสงค์สองอย่างในการทำสิ่งนี้ คือข้อที่ 1 คือการปลดปล่อยทรัพยากรของสังคมเหล่านี้ ช่วยให้ญี่ปุ่นก้าวหน้า ข้อที่ 2 คือการช่วยให้คนพิการได้จากไปอย่างไม่เจ็บปวด และสิ่งที่ทำให้น่าตกใจก็คือ เมื่อเรื่องราวในจดหมายได้ถูกแพร่ออกไป คนส่วนมากออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อนี้ ว่าเคยมีความคิดแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีความกล้าที่จะลงมือทำก็เท่านั้นเอง และเรื่องที่ต้องพูดถึงก็คือ ในช่วงที่อุเอมัตสึเซศึกษาอยู่ที่มหาลัยนั้น เขาก็มีความคิดแบบนี้อยู่แล้ว เขาเคยพูดให้เพื่อนของเขาฟัง ขออนุญาตพูดแบบไม่เกรงใจ คนชราเมื่อมีอายุเยอะแล้ว คือการที่ช่วยเหลือคนชราที่แก่แล้วไม่ยอมไปสักทีก็เท่านั้นเอง ในโลกใบนี้คนที่โชคร้ายนั้นมีมากเกินไปแล้ว มีแต่คนชราพวกนี้เท่านั้นที่ทำให้สังคมยิ่งอยู่ยิ่งไม่เจริญ เพราะฉะนั้นแล้วต้องทำอะไรสักอย่าง และเป็นเพราะว่าคอมเมนต์เหล่านี้ทำให้คนรอบข้างของเขาค่อยๆหนีห่างออกไป แต่เรื่องที่ทำให้ทุกคนกลัวนั้น ก่อนที่จะเข้าไปทำงานในหน่วยงานนั้น อุเอมัตสึเซก็มีความคิดแบบนี้อยู่แล้ว และจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขานั้นคืออะไรกันล่ะ นี่มันอดไม่ได้ที่จะกลัว ในความเป็นจริงแล้วตอนที่เขากำลังทำงาน เขาก็ได้เปิดเผยความคิดนี้กับเพื่อนร่วมงาน ในปี 2015 อุเอมัตสึเซได้ลากเพื่อนร่วมงานมาร่วมขบวนการกับเขา และก็ได้พูดว่า คนพิการพวกนี้จากโลกนี้ไปสิถึงจะดี แบบนี้จึงทำให้คนที่บ้านผ่อนคลายได้ ในปีหน้าเดือนตุลาคมฉันจะลงมือกับ 600 คน ก็เริ่มจากที่หน่วยงานนี้ก่อนเลยแล้วกัน ทำให้คนพิการเหล่านี้จากไปแบบไม่ต้องเจ็บปวด เพราะฉะนั้นจากคำพูดของอูเอมัตสึเซที่ว่าจากไปอย่างไม่ต้องเจ็บปวด คือการที่นำอาวุธไปทำร้ายคนอย่างนั้นเหรอ ในปี 2020 ก่อนการพิจารณาคดี อูเอมัตสึเซโดนระบุว่ามีโรคบุคลิกภาพหลงตัวเอง โรคบุคลิกภาพหลงตัวเองนั้นเป็นโรคบุคลิกภาพที่มีระยะยาว คนประเภทนี้ชอบตอกย้ำความสำคัญของตัวเอง ต้องการความชื่นชมจากผู้อื่นมากเกินไป จะใช้พลังงานจำนวนมากในการค้นหาวิธีเพิ่มพลังและปรับปรุงภาพลักษณ์ของตัวเอง เพราะคนแบบนี้มักจะเห็นแก่ตัว ขาดความเห็นอกเห็นใจ ไม่มีความเมตตาให้แก่ผู้อื่น วันที่ 8 มกราคม ปี 2020 ญี่ปุ่นได้เข้าสู่การพิจารณาคดีของอูเอมัตสึเซ จุดที่เน้นของการพิจารณาคดี คืออูเอมัตสึเซนั้นสามารถรับผิดชอบได้หรือไม่ ถ้าจะให้พูดอีกแบบหนึ่งก็คือ เขาป่วยทางจิตจริงหรือไม่ เขามีความเข้าใจที่ชัดเจนหรือไม่ หลังจากการพิจารณา ผู้พิพากษาคิดว่าอูเอมัตสึเซ แม้ว่าเขาจะเป็นโรคบุคลิกภาพ แม้แต่เป็นการพรากชีวิตของผู้อื่น เขาก็มีความรู้และความเข้าใจที่ชัดเจน และรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ อูเอมัตสึเซตอนอยู่ในศาลนั้น เขารู้สึกโศกเศร้ามาก แต่เขาไม่เคยเสียใจ เขาแค่ทำการกวาดล้างขยะก็แค่นั้น หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำท่าทางที่ประหลาด เอาของเหลวยัดเข้าไปในปากของเขา และทำการกัดอย่างรุนแรงที่นิ้วมือของเขา ท่าประหลาดนี้ทำให้ทุกคนตกใจ ทันใดนั้นตำรวจก็ได้หยุดเขา วันที่ 16 มีนาคม ปี 2020 ในที่สุดศาลก็ได้ตัดสินประหารชีวิตอูเอมัตสึเซ อูเอมัตสึเซ ผู้ที่ต้องการหนีความรับผิดชอบด้วยปัญหาทางจิต กลับไม่ได้รับผลที่ต้องการ ในโลกใบนี้มีคนมากมายนักที่ไม่สมบูรณ์แบบ ตอนที่พวกเขาเกิดมานั้นก็ถูกชะตาลิขิตไว้แล้ว แต่ความไม่สมบูรณ์แบบนี้พวกเขาก็ไม่ได้เป็นคนกำหนดเอง พวกเราควรคิดร้ายให้น้อยลง มีความอดทน และเข้าใจให้มากขึ้น เพราะถ้าเทียบกับคนธรรมดาทั่วไปแล้ว พวกเขานั้นอดทนที่จะมีชีวิตอยู่มากกว่า และเรื่องราวข้างต้นทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาของสัปดาห์นี้ ถ้าหากคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้ ยินดีฝากความคิดเห็นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หากชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากที่ให้กำลังใจเสมอมา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย